สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คลื่นพลังบุญกระแทกใจ รายการที่จะพาทุกคนออกเดินทางสู่โลกของธรรมะ ในรูปแบบที่เข้าถึงง่าย และสัมผัสได้จริงในชีวิตประจำวัน รายการนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจที่จะนำคำสอนของพระพุทธเจ้า และข้อคิดทางธรรม มาส่งตรงถึงหัวใจคนฟัง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เพราะผมเชื่อว่า เสียงแห่งธรรมะสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง และบางครั้งเพียงคำสอนเพียงประโยคเดียว ก็สามารถสั่นสะเทือนใจเราได้อย่างลึกซึ้ง หัวข้อในวันนี้คือเรื่องที่ทุกคนควรตั้งใจฟังให้ดี เพราะมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราใช้ทุกวัน แต่กลับเป็นดาบสองคมที่ทำให้ชีวิตเราตกต่ำโดยไม่รู้ตัว หัวข้อก็คือ 4 คำพูดบาปมหันต์พระพุทธเจ้าตรัสไว้ แต่คนสมัยนี้เผลอพูดทุกวัน ฟังชื่ออาจดูน่ากลัว แต่ผมอยากให้ทุกคนมองว่านี่คือโอกาสที่จะได้ส่องกระจกในใจของเราเอง และเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนวิธีการสื่อสารให้กลายเป็นการสร้างบุญ แทนที่จะสร้างบาป ก่อนอื่น ผมขอชวนทุกคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ กดแชร์บอกบุญเรื่องนี้ให้คนที่คุณรัก ครอบครัว เพื่อน หรือใครก็ตามที่คุณอยากให้เขาได้มีสติ เพราะการแชร์ธรรมะออกไปนั้น ก็เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่แล้วครับ บางครั้งข้อความธรรมะเพียงสั้นๆ ที่คุณแชร์ อาจเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตใครบางคน ในวันที่เขากำลังล้มลงก็ได้ครับ กลับมาที่หัวข้อของเราทำไมคำพูดถึงสำคัญนัก เพราะพระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ชัดเจนว่า วาจาคือหนึ่งในกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ทั้งสามอย่างนี้ประกอบกันเป็นกรรมทั้งหมดในชีวิตของเรา คำพูดที่เปล่งออกมาแม้เพียงคำเดียว ก็มีพลังสร้างสรรค์หรือทำลายได้มากมายกว่าที่เราคิด ลองนึกดูว่าทุกครั้งที่เราพูด เรากำลังส่งคลื่นความคิดออกไปในจักรวาล คำพูดเหล่านั้นอาจเป็นสะพานเชื่อมความรัก ความเข้าใจ และความดีงาม หรือกลับกัน มันอาจเป็นดาบที่ทำลายทั้งตัวเราเอง และคนรอบข้างทำให้ประมาทก็ได้ น่าเศร้าที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยตระหนักเรื่องนี้ เรามักพูดโดยไม่คิด หรือคิดเพียงสั้นๆว่าไม่เป็นไรหรอก แค่พูดเล่น แต่คำพูดไม่มีคำว่าเล่นในโลกของกรรม เพราะเสียงที่ออกจากปากเราไปแล้ว มันจะย้อนกลับมาหาเราเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังถึงคำพูด4ประเภทที่พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า เป็นบาปมหันต์เป็นวจีทุจริตที่ควรระวังที่สุด และน่าแปลกใจที่คนสมัยนี้เผลอพูดทุกวัน ทั้ง4อย่างนี้คือ มุสาวาท หรือการพูดเท็จ ปิสุณาวาจา หรือคำพูดยุแยะส่อเสียด ผรุสวาจา หรือคำหยาบคายทำร้ายใจผู้อื่น และสัมผัปปลาปะ หรือคำเพ้อเจ้อไร้สาระ ก่อนจะลงรายละเอียด ผมอยากให้ทุกคนลองหยุดฟังตัวเองในใจสักนิด ว่าคำพูดที่เราใช้ในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่เป็นแบบไหน คำพูดของเราสร้างรอยยิ้มหรือสร้างน้ำตา คำพูดของเรายกจิตใจคนขึ้น หรือกดเขาลง ลองคิดดูว่าหากมีคนมาพูดแบบเดียวกันกับเรา เราจะรู้สึกอย่างไร หลายครั้งคนเราเจ็บปวดไม่ใช่เพราะการกระทำแต่เพราะคำพูด และในทางกลับกันคำพูดเดียวก็สามารถทำให้ใครบางคนมีกำลังใจสู้ชีวิตต่อไปได้ ผมเชื่อว่าหลายคนคงมีประสบการณ์ฟังคำพูดจากครู จากพ่อแม่ หรือจากคนรักที่เปลี่ยนชีวิตเราได้ทั้งชีวิต คำพูดจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย ในพุทธศาสนา พระองค์ทรงสอนสัมมาวาจา หนึ่งในมรรคมีองค์8เป็นหลักธรรมเพื่อให้มนุษย์ฝึกใช้วาจาให้ถูกต้อง สัมมาวาจาประกอบด้วยการงดเว้นการพูดเท็จ งดเว้นการพูดส่อเสียด งดเว้นการพูดหยาบคาย งดเว้นการพูดเพ้อเจ้อไร้สาระ นี่ไม่ใช่แค่คำสอนเชิงศีลธรรมเท่านั้น แต่เป็นแนวทางชีวิตที่จะทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขขึ้น มีคนรักและเคารพมากขึ้น และสำคัญที่สุดคือทำให้จิตใจเราใสสะอาดขึ้นทุกวัน ลองนึกถึงโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยโซเชียลมีเดีย คำพูดที่เราโพสต์ คอมเมนต์ หรือส่งข้อความไปนั้น มันกระจายไปอย่างรวดเร็วเหมือนไฟลามทุ่ง ถ้าคำพูดเหล่านั้นเป็นคำที่ทำร้ายคนอื่น หรือบิดเบือนความจริง เราก็เหมือนโยนเชื้อไฟลงในโลกใบนี้โดยไม่รู้ตัว แต่ในทางกลับกัน หากเราใช้คำพูดเพื่อให้กำลังใจคนอื่น แบ่งปันความจริง หรือพูดในสิ่งที่สร้างสรรค์ เราก็กำลังสร้างคลื่นพลังดีๆให้กับโลกใบนี้ด้วยเช่นกัน หัวข้อที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้จึงสำคัญมาก เพราะมันจะทำให้เราได้สติและระวังคำพูดมากขึ้น ผมขอชวนทุกคนตั้งใจฟัง และลองทบทวนตัวเองว่า ในชีวิตประจำวันเราพูดคำเหล่านี้บ่อยแค่ไหน เพราะเมื่อเราเห็นเราก็เริ่มเปลี่ยนได้ เริ่มจากคำแรก มุสาวาท หรือคำพูดเท็จ คำนี้หลายคนคงคุ้นเคย แต่คุณรู้ไหมว่าการโกหกแม้เพียงเล็กน้อยก็มีผลต่อจิตใจของเราอย่างลึกซึ้ง
คำพูดเท็จหรือมุสาวาทเป็นรากฐานสำคัญของวาจาทุจริตทั้งหมด เพราะเมื่อคนเราเริ่มโกหก คำพูดอื่นๆที่ผิดศีลก็จะตามมาโดยไม่รู้ตัว การพูดเท็จจึงไม่ใช่เพียงการบิดเบือนความจริง แต่เป็นการทำลายสัจจะ ซึ่งถือเป็นคุณธรรมสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตมนุษย์ พระพุทธเจ้าถึงกับตรัสว่า สัจจะคือสิ่งที่ทำให้คนมีบารมี เพราะคนที่พูดความจริงเสมอ คำพูดของเขาจะมีน้ำหนักและศักดิ์สิทธิ์ ลองพิจารณาดูในชีวิตประจำวัน เมื่อใครสักคนเคยพูดโกหกเพียงครั้งเดียว เขามักต้องพูดโกหกครั้งที่สองเพื่อปกปิดครั้งแรก และครั้งที่สามเพื่อกลบเกลื่อนความจริง กลายเป็นวงจรที่ไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือเหตุผลที่การโกหกเพียงเล็กน้อย ก็อาจลามไปสู่ความทุกข์ใหญ่หลวง เพราะมันสร้างภาระให้ใจต้องจดจำ ต้องสร้างเรื่อง และต้องอยู่กับความกลัวว่าจะถูกจับได้ ผมเคยมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่มีนิสัยโกหกเล็กน้อยเป็นประจำ เช่นบอกว่าติดงานด่วน ทั้งที่จริงไม่ได้อยากไปประชุม หรือบอกว่าทำเสร็จแล้ว ทั้งที่ยังไม่เสร็จ ตอนแรกคนรอบตัวก็เชื่อ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่น่าไว้วางใจ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ความน่าเชื่อถือของเขาก็ค่อยๆพังลง และทำให้เขาพลาดโอกาสสำคัญในงาน เพราะไม่มีใครมั่นใจในคำพูดของเขาอีกต่อไป พระพุทธเจ้าสอนว่าการพูดความจริงเป็นพื้นฐานของการฝึกจิต เพราะเมื่อเราซื่อตรงกับผู้อื่น ใจก็จะซื่อตรงกับตัวเองด้วย คนที่โกหกบ่อยๆ จะรู้สึกว่าใจตัวเองกระสับกระส่าย ไม่มีสมาธิและไม่มีพลังชีวิตที่มั่นคง เพราะจิตต้องคอยปกปิดความจริงอยู่เสมอ แต่คนที่พูดความจริง ใจจะสงบและมีพลัง เพราะเขาไม่ต้องสร้างเรื่องโกหก ไม่ต้องหลบหน้าใคร และไม่ต้องกังวลว่าจะถูกเปิดโปง เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงพระราชปณิธานของพระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณ หลายพระองค์ให้คำสัตย์สาบานว่าคำพูดของเรามีน้ำหนักเท่าชีวิต หมายความว่าถ้าพูดแล้วต้องทำได้จริง ความซื่อตรงนี้เองที่สร้างความศรัทธาให้กับผู้คนในแผ่นดิน และนี่เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน เพียงแค่เราเริ่มต้นด้วยการซื่อตรงกับคำพูดเล็กๆของเราเอง บางคนอาจคิดว่า ก็โกหกเพราะเกรงใจ ไม่อยากให้คนอื่นเสียใจ แต่ในความเป็นจริง การพูดโกหกด้วยเจตนาดี และการพูดโกหกเพื่อปกป้องตัวเอง ก็ยังเป็นการสร้างกรรมเช่นกัน ความเกรงใจที่แท้จริงไม่ใช่การปกปิดความจริง แต่คือการพูดความจริงด้วยความอ่อนโยนและเมตตา พระพุทธเจ้าสอนว่า แม้ความจริงบางเรื่องอาจทำให้คนฟังเจ็บปวด แต่ถ้าเราพูดด้วยสติและด้วยเจตนาดี ความจริงนั้นก็จะเป็นเครื่องเตือนใจ และนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ในระยะยาว อีกสิ่งหนึ่งที่คนมักไม่รู้คือ การพูดเท็จไม่ได้หมายถึงแค่การโกหกต่อหน้า แต่รวมถึงการบิดเบือนหรือพูดเกินจริงด้วย เช่น การใส่สีตีไข่เรื่องราวให้ดูน่าสนใจ การพูดข่าวลือที่ไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง สิ่งเหล่านี้ก็นับเป็นมุสาวาท เพราะมันทำให้คนฟังเข้าใจผิด และสร้างความเสียหายได้ไม่น้อยไปกว่าการโกหกตรงๆ ในยุคโซเชียลมีเดีย การแชร์ข่าวปลอมโดยไม่ตรวจสอบ ก็ถือเป็นมุสาวาทเช่นกัน หลายครั้งที่เราเห็นข่าวลือในโลกออนไลน์ และแชร์ต่อเพราะคิดว่าไม่เสียหายอะไร แต่ความจริงแล้ว ข่าวปลอมเหล่านี้สามารถทำลายชื่อเสียงคนได้ภายในไม่กี่นาที และคนที่แชร์โดยไม่ตรวจสอบ ก็กำลังร่วมสร้างกรรมเช่นเดียวกับคนที่แต่งข่าวนั้นขึ้นมา ผมเชื่อว่าหลายคนเคยมีประสบการณ์เจ็บปวด เพราะคำโกหก ไม่ว่าจะเป็นการโกหกในความรัก ในมิตรภาพ หรือในครอบครัว ความรู้สึกที่ถูกหักหลังนั้นเจ็บลึกมาก และมักใช้เวลานานกว่าจะรักษาได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรารักษาศีลข้อ4อย่างเคร่งครัด เพราะเมื่อเราเลือกพูดความจริงเสมอ เราจะเป็นคนที่คนอื่นไว้วางใจ และความไว้วางใจนี่แหละ คือทรัพย์ล้ำค่าที่สุดในชีวิตมนุษย์ การฝึกละเว้นมุสาวาทไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะบางครั้งความจริงก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือกลัว แต่เมื่อเราฝึกพูดความจริงอย่างต่อเนื่อง ใจเราก็จะค่อยๆเข้มแข็งและมีพลังมากขึ้น เราจะเป็นคนที่พูดน้อยแต่มีน้ำหนัก และเมื่อถึงวันที่เราต้องพูดอะไรสำคัญ คำพูดของเราจะมีพลังที่ทำให้คนเชื่อ และให้ความเคารพโดยไม่ต้องอธิบายมาก ในทางกลับกัน คนที่คุ้นชินกับการพูดโกหก แม้จะพูดความจริงในวันหนึ่ง คำพูดของเขาก็ไม่มีใครเชื่อ เพราะเขาสูญเสียความศรัทธาไปแล้ว การซื่อตรงกับคำพูดจึงเสมือนเกราะคุ้มครองชีวิตเราเอง
คำพูดยุแหย่ส่อเสียด หรือที่ในพระพุทธศาสนาเรียกว่า ปิสุณาวาจา คือการพูดให้คนแตกแยก พูดเพื่อทำลายความสามัคคีในหมู่คณะ คำพูดนี้มีพิษร้ายแรงกว่าที่หลายคนคิด เพราะมันเหมือนระเบิดเวลาที่ค่อยๆทำลายความไว้ใจของผู้คนรอบตัวเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว การพูดยุแหย่ไม่เพียงสร้างความเกลียดชังระหว่างคนสองคน แต่ยังสามารถทำให้ทั้งครอบครัวแตกแยก ทำให้สังคมเกิดความบาดหมาง และยังย้อนกลับมาทำร้ายตัวผู้พูดเองในที่สุด ลองนึกภาพในที่ทำงานหรือในครอบครัว ถ้ามีใครสักคนที่คอยเล่าเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งให้ฟังในเชิงลบ เช่น เธอรู้ไหมว่าเขาพูดอะไรลับหลังเธอ หรือเขาไม่ชอบเธอหรอกนะ คำพูดเหล่านี้แม้ดูเหมือนเล็กน้อย แต่กลับปลูกเชื้อความไม่ไว้ใจในใจคนฟัง และเมื่อความเชื่อใจหายไป ทุกความสัมพันธ์ก็สั่นคลอนอย่างรุนแรง คำพูดเพียงไม่กี่คำสามารถทำให้เพื่อนรักกลายเป็นศัตรู ทำให้ครอบครัวที่เคยรักกันต้องห่างเหิน และทำให้ที่ทำงานเต็มไปด้วยความตึงเครียด และการแข่งขันที่ไม่สร้างสรรค์ พระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึกสัมมาวาจา หนึ่งในนั้นคือการพูดในสิ่งที่สร้างความสามัคคีหรือสมานฉันท์ การพูดเชื่อมความสัมพันธ์ พูดให้กำลังใจ หรือแม้แต่การเงียบเพื่อไม่ให้เกิดความแตกแยก ก็ถือเป็นกุศลอย่างยิ่ง ลองจินตนาการว่า ถ้าในที่ทำงานหรือในครอบครัวของเรา ทุกคนเลือกพูดในสิ่งที่สร้างความเข้าใจ แทนที่จะสร้างความร้าวฉาน สังคมรอบตัวเราจะสงบขึ้นขนาดไหน ผมเคยฟังพระอาจารย์ท่านหนึ่งเล่าว่า ในวัดมีพระหลายรูปที่มีนิสัยและความคิดที่ต่างกันอย่างมาก แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสงบได้ ไม่ใช่เพราะทุกคนคิดเหมือนกันหมด แต่เพราะทุกคนรักษาสัมมาวาจา ไม่มีใครเอาเรื่องของอีกฝ่ายไปพูดลับหลัง เพื่อให้เกิดความเกลียดชัง แม้จะมีปัญหากันจริง ๆ ก็เลือกที่จะพูดตรงด้วยสติและเมตตา ไม่ใช่พูดลับหลัง การสื่อสารแบบนี้ทำให้วัดกลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนอยากอยู่ และผมคิดว่านี่เป็นบทเรียนสำคัญที่เราสามารถนำไปใช้ในครอบครัวและที่ทำงานได้ทันที ทุกครั้งที่คุณอยากจะเล่าเรื่องใครสักคน ลองถามตัวเองว่าคำพูดนี้จะสร้างความเข้าใจหรือสร้างความแตกแยก ถ้ามันมีโอกาสจะสร้างความแตกแยกแม้เพียงเล็กน้อย ลองเลือกที่จะเงียบดีกว่า เพราะการเงียบในบางเวลาอาจเป็นการสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ คำพูดยุแย่ส่อเสียดนั้นไม่เพียงเป็นบาปมหันต์แต่ยังเป็นเครื่องมือของกิเลสที่ทำลายสังคม พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราฝึกใจด้วยการพูดแต่สิ่งที่สร้างสันติ การเงียบที่มาพร้อมกับสติจึงเป็นทองคำอย่างแท้จริงในหลาย ๆ สถานการณ์
คำหยาบคายหรือผรุสวาจา เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของวาจาทุจริต ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้อย่างชัดเจน และเป็นสิ่งที่เรามักเผลอใช้บ่อยที่สุดในชีวิตประจำวัน ทุกครั้งที่เราโมโหหรือหงุดหงิด คำพูดหยาบคายมักจะหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัว บางคนอาจบอกว่าก็พูดเล่นเฉยๆ หรือเพราะเขาเริ่มก่อน แต่ในทางธรรมแล้วคำหยาบไม่เคยเป็นเพียงคำพูดเล่นๆ มันเป็นการสะท้อนสภาพจิตใจของเราอย่างลึกซึ้ง ลองนึกดูว่า ทุกครั้งที่เราพูดคำหยาบหรือด่าทอใครสักคน ใจของเรากำลังเต็มไปด้วยความโกรธ ความดูถูก และความรุนแรง พลังงานเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำลายคนฟัง แต่ยังสะท้อนกลับมาทำลายใจเราเองด้วย การพูดคำหยาบบ่อยๆ จะค่อยๆหล่อหลอมให้ใจเราแข็งกระด้าง หงุดหงิดง่าย และมองโลกในแง่ร้ายมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว มีงานวิจัยทางจิตวิทยาหลายชิ้นที่ยืนยันว่าคำพูดหยาบคายส่งผลต่อสมองและอารมณ์โดยตรง การได้ยินคำพูดรุนแรงจะกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความกลัวและความเครียดทำให้คนฟังรู้สึกไม่ปลอดภัยและกังวลใจ ส่วนคนพูดเองก็จะมีระดับความเครียดสูงขึ้นเช่นกัน เพราะการใช้คำหยาบเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนแห่งความโกรธทุกครั้ง เรื่องนี้ทำให้ผมคิดถึงเด็กคนหนึ่งที่ผมเคยสอน เขาเป็นเด็กที่โตมากับครอบครัวที่พ่อแม่ชอบด่าทอกันทุกวัน คำหยาบเป็นเรื่องปกติในบ้าน พอโตขึ้น เด็กคนนี้ก็กลายเป็นคนที่พูดคำหยาบทุกครั้งที่รู้สึกไม่สบายใจ เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนเครื่องมือป้องกันตัวเอง แต่จริงๆแล้วมันทำให้เขามีเพื่อนน้อยลง และมีความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เขายอมรับเองว่าเขาไม่เคยรู้สึกสบายใจจริงๆ เพราะหัวใจของเขาชินกับความรุนแรงตั้งแต่เด็ก นี่เป็นตัวอย่างชัดเจนว่าคำหยาบไม่ได้แค่ทำลายคนฟัง แต่ยังบ่มเพาะความทุกข์ในใจคนพูดเองด้วย พระพุทธเจ้าสอนให้เราใช้วาจาที่อ่อนโยน เรียกว่าปิยวาจา หรือคำพูดที่เป็นที่รัก การพูดที่อ่อนโยนไม่ใช่การเอาใจ แต่เป็นการแสดงความเคารพต่อความเป็นมนุษย์ของอีกฝ่าย คำพูดที่อ่อนโยนเป็นเหมือนน้ำเย็นที่ดับไฟโกรธของทั้งเราและผู้อื่น คนที่พูดเพราะพูดสุภาพ มักจะมีคนอยากอยู่ใกล้ และรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์กับเขา ในทางกลับกัน คนที่ชอบพูดคำหยาบบ่อยๆ มักจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง แม้เขาจะไม่ตั้งใจ แต่พลังงานของคำพูดเหล่านี้ดึงดูดปัญหาเข้ามาในชีวิตเสมอ ลองพิจารณาดูในสังคมรอบตัว คนที่มีคำพูดอ่อนโยน มักมีเครือข่ายเพื่อนที่ดี และได้รับโอกาสมากกว่าคนที่พูดคำหยาบ เพราะคำพูดคือภาพลักษณ์ของจิตใจ และจิตใจที่สะอาดย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ถัดมาอีกคำพูดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเตือนเช่นกัน แต่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็คือ สัมผัปปลาปะ หรือคำเพ้อเจ้อไร้สาระ หลายคนอาจสงสัยว่า การพูดเล่น พูดเรื่อยเปื่อย มันจะเป็นบาปได้อย่างไร
คำเพ้อเจ้อหรือสัมผัปปลาปะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะพูดเล่นหรือพูดขำๆไม่ได้ แต่หมายถึงการพูดโดยไร้สติ ไร้สาระ และไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับใครเลย
ในทางธรรม การพูดที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ถือว่าเป็นการเสียเวลาและเสียพลังชีวิต เพราะทุกคำพูดที่เราเปล่งออกมานั้น ใช้พลังงานและเวลาของเราเสมอ ลองดูชีวิตประจำวันของเราในยุคโซเชียลมีเดีย เรามักใช้เวลามากมายไปกับการคอมเมนต์ พูดถึงเรื่องคนอื่น หรือแชร์ข่าวลือที่ไม่แน่ชัด สิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนไม่มีผลอะไร แต่จริงๆ แล้วมันเป็นการปลูกนิสัย ชอบเสพเรื่องไร้สาระ และปล่อยพลังชีวิตไปกับสิ่งที่ไม่สร้างประโยชน์ คนที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนินทาหรือพูดไร้สาระ มักจะพบว่าชีวิตตัวเองไม่ก้าวหน้า เพราะใจเต็มไปด้วยเรื่องเล็กน้อยที่ไม่สำคัญ ผมเคยเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โต แต่ท่านมีวินัยกับคำพูดอย่างมาก เขาจะไม่เสียเวลาไปกับการพูดเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ ทุกการสนทนาของเขาจะมีเนื้อหาสาระและสร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบตัวได้เสมอ ท่านเคยบอกว่าคำพูดคือการลงทุน ทุกคำที่พูดออกไปต้องคุ้มค่าและสร้างสิ่งดีๆ ให้กับคนฟัง ประโยคนี้ทำให้ผมเห็นว่าการพูดโดยมีสติไม่เพียงแต่เป็นการปฏิบัติธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในชีวิตด้วย พระพุทธเจ้าสอนว่าการพูดในสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ คือการสูญเสียโอกาสในการสร้างกุศล เพราะทุกคำพูดสามารถเป็นธรรมทานได้เสมอ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราใช้เวลาเดียวกันนี้ พูดให้กำลังใจใครสักคน หรือพูดคำที่สร้างความหวัง เรากำลังสร้างบุญกุศลโดยไม่ต้องใช้เงินแม้แต่น้อยเลยทีเดียว การระวังไม่พูดเพ้อเจ้อจริง ไม่ใช่การทำให้ชีวิตน่าเบื่อ แต่คือการสร้างคุณค่าให้กับทุกคำพูดของเรา ทั้งหมดนี้คือคำพูด4ประเภทที่พระพุทธเจ้าตรัสเตือนไว้อย่างชัดเจน และเป็นสิ่งที่คนเรามักจะเผลอพูดทุกวัน การรู้เท่าทันคำพูดเหล่านี้ เป็นการปฏิบัติธรรมที่อยู่ในชีวิตจริง ไม่ต้องรอเข้าวัด ไม่ต้องรอวันสำคัญ แต่ทำได้ทันทีทุกครั้งที่เปิดปากพูด เมื่อเรารู้แล้วว่าคำพูดเหล่านี้สร้างบาปมหันต์ได้อย่างไร ก็ถึงเวลาที่เราต้องเลือกว่าจะปล่อยให้คำพูดทำลายชีวิตเราต่อไป หรือจะเริ่มฝึกตัวเองให้ใช้วาจาเพื่อสร้างบุญ ผมอยากชวนให้ทุกคนเริ่มง่ายๆ ด้วยการตั้งสติทุกครั้งก่อนพูด ถามตัวเองว่าคำพูดนี้จริงไหม คำพูดนี้จำเป็นไหม คำพูดนี้อ่อนโยนและสร้างสรรค์หรือไม่ ถ้าผ่านทั้ง3ข้อแล้วจึงค่อยพูด วิธีนี้เรียกว่า3เกณฑ์วาจา ซึ่งจะช่วยคัดกรองคำพูดของเราให้งดงามและมีคุณค่ามากขึ้น สุดท้ายนี้ผมอยากบอกว่า เสียงของเราคือพลังงานที่มีอิทธิพลมากกว่าที่เราคิด มันสามารถเปลี่ยนใจคนทำให้คนลุกขึ้นยืนจากความทุกข์ หรือทำให้เขาตกต่ำลงไปอีก คำพูดทุกคำที่เราเปล่งออกมานั้น คือการปลูกเมล็ดพันธุ์ในใจทั้งเราและผู้อื่น ถ้าเราเลือกปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความจริง ความรักและความเมตตา วันหนึ่ง เราจะได้เก็บเกี่ยวผลแห่งความสุขและความสงบอย่างแท้จริง รายการคลื่นพลังบุญกระแทกใจในวันนี้ จึงอยากฝากข้อคิดง่ายๆว่า อย่าใช้คำพูดเพียงเพื่อระบายอารมณ์ แต่จงใช้คำพูดเพื่อสร้างโลกที่ดีกว่า เริ่มจากคนรอบตัวเรา ครอบครัวเรา และตัวเราเอง เพราะทุกคำพูดที่เปล่งออกมาคือภาพสะท้อนจิตใจเรา ถ้าอยากให้ชีวิตเจริญ คำพูดของเราก็ต้องเจริญก่อน ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกบุญ เพราะคำสอนดีๆ นี้อาจช่วยใครบางคนให้มีสติและเปลี่ยนชีวิตได้จริง ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกท่านมีสติ และมีคำพูดที่งดงามในทุกลมหายใจ